เว็บนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซาโตชิโซลาน่านะครับ การชำระปกติ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตเป็นเว็บนี้นะครับ ก็เป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ Solana กับ LTC นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าเว็บในเว็บมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ก็จะมีการ Faucet Short Link นะครับ แล้วก็ พี ที ซี Auto Faucet นะครับ ก็รับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ ประมาณนี้ สิบห้า นาทีหรือ สิบห้า วินาที เรามาดูในเว็บกันนะครับ โอเค มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการถอนทั้งหมดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ เพื่อนๆสงสัยตรงไหน เพื่อนๆก็ลองมาอ่านกันดูได้นะครับ โอเค เพื่อนๆอย่าสมัครบัญชีซ้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครบัญชีซ้ำ เพื่อนๆจะโดนแบนทันทีเลยนะครับ โอเค ระวังกันไว้ด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วกดเริ่มได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเว็บนี้ต้องยืนยันอีเมลหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองดูในกล่องอีเมลกันด้วยนะครับ ว่ามีอีเมลให้เรายืนยันหรือเปล่านะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ก็กด reCAPTCHA ตรงนี้ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค ก็เข้ามาในหน้าเว็บแล้วนะครับ หน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เหรียญผมมีอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่ง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็จะมีถอนเป็น Fiora นะครับ Solana LTC นะครับ แล้วก็ balance ของ Faucet Pay นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันก่อนนะครับ โอเค วิธีการทำงานตรงนี้ก็จะเป็นความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ ความสำเร็จตรงนี้ก็เว็บนี้เขาแจกเหรียญเยอะมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับ เว็บนี้แจกเหรียญเยอะมากๆนะครับ ทำครบ สี่สิบ short link นะครับ เราจะได้เหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำการเคลมครบ หนึ่งร้อย ครั้ง ครบ หกร้อย ครั้งนะครับ ดู พี ที ซี ครบ สิบ รายการนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการ faucet นะครับ โอเค faucet ตรงนี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ไม่จำกัดกะไม่จำกัดเวลาตรงนี้ แต่หน้าเว็บเขาจะ refresh เรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้วันนึงทำได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเค ก็อาจจะติดโฆษณาบ้างนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บก็ให้เราแก้ captcha ตรงนี้นะครับ eight นะครับ eight ก็แปลว่าแปด three สาม two สองนะครับ อย่างนี้แล้วกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเว็บสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาอีก สิบห้า วินาทีนะครับ ได้มาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ทุกๆ สิบห้า วินาทีวันหนึ่งทำได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเวลาก็ครบแป๊บเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น auto faucet นะครับ ตรงนี้ โอเค auto faucet ตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ เราจะได้อยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่น coin นะครับ หรือ สามหมื่น เหรียญนะครับ โอเค แล้วก็รอตรงนี้นะครับ พอเต็มหลอดปุ๊บ เราก็จะได้มาอยู่ที่ สามหมื่น เหรียญนะครับ อย่างนี้ ได้มาเพิ่มอีก สามหมื่น เหรียญเพิ่มในยอดคงเหลือของคุณแล้วนะครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้นะครับ วิธีการหา Energy ในการทำตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาทำ short link ตรงนี้นะครับ ผมได้สอน short link ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ โอเค ก็วันนี้ของผมมีอยู่ที่ สี่สิบเก้า short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้เหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับ พลังงานอีก สี่พันเก้าร้อย พลังงานนะครับ โอเค ผมก็จะไม่ขอทำให้เพื่อนๆดูนะครับ พอดีเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ตรงนี้วันนี้ของผมมีอยู่ที่ สิบสี่ พี ที ซี นะครับ ก็ถ้าทำทั้งหมดเราก็จะได้เหรียญไปประมาณนี้ดูใช้เวลาดู สิบสอง วินาทีได้อยู่ที่ สามแสน เหรียญนะครับ ให้เรากดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็รอเวลาครบ สิบสอง วินาทีนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ สามแสน เหรียญนะครับ โอเค เราก็รอเวลาให้ครบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเวลาครบปุ๊บเขาจะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้นะครับ เราก็แก้ captcha ตรงนี้กดตรวจสอบได้เลยนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าเว็บที่เขาแนะนำเมื่อกี้แล้วกดออกได้เลยนะครับ โอเค เราก็ได้เหรียญเพิ่มมาอยู่ที่ สามแสน เหรียญนะครับ แล้วกดตกลงได้เลยนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บเรามาดูกันต่อไปนี่จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับ ถ้าดวงเพื่อนๆไปตรงเสี่ยงดวงก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของการลงโฆษณาจัดการโฆษณานะครับ ตรงนี้อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการฝากนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆฝาก ถ้าฝากเข้ามาเหมือนเพื่อนๆต้องเอาไปลงโฆษณานะครับ อันนี้ โอเค บัญชีตรงนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เหมือนเว็บทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ โอเค ประวัติตรงนี้ก็จะบอกว่าเราทำการเคลมไปเท่าไหร่นะครับทำ short link ไปเท่าไหร่ พี ที ซี ไปเท่าไหร่นะครับ โอเค ถอน ก็ผมได้ถอนไปเมื่อ เจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เหรียญก็เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูถอนรอบนี้ว่ายังถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วกดมาตรงนี้ ก็เหรียญผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญฟรีโยฮะฟรีโยล่าเราจะได้อยู่ที่ สองจุดห้า คูณนะครับ ก็ประมาณนี้จะได้อยู่ที่ สองจุดห้า ซาโตชินะครับ ถ้าเป็นเหรียญโซลาน่านะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สามสิบสอง ซาโตชินะครับ อันนี้ก็ LTC ได้ สิบห้า บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อยู่ที่ สามสิบสอง ซาโตชิเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น balance ของ Faucet Pay นะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะขอถอนเป็นเหรียญ Solana นะครับ เดี๋ยวผมถอนเป็น Faucet Pay เลย เอ้ย เป็น LTC เลยนะครับ เพราะ LTC ก็ แต่ถ้าเราถอนเป็น Solana เราจะได้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นผมถอนเป็น Solana นะครับ ก็ให้เราไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่ Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ Solana นะครับ ก็ให้เรา Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนทันทีนะครับ โอเค ก็ผมกดถอนไปทั้งหมด ผมก็จะได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดสิบแปด ซาโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ แล้วกดตกลง แล้วเราก็ไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค นี่นะครับ เว็บนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซาโตชิโซลาน่านะครับ การชำระปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครของเว็บนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ